ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากหวยออกไปแล้วเนาะ ก็มานั่งวิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์นะครับ แนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดวันอังคารนะครับ วันอังคารที่ 26 กันยายน 2566 นะครับ งวดวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปเนาะ ก็ตัวเลขที่วางให้นะครับ ก็ไม่เข้านะ หลุดไปนะครับ แต่ตัวเลขในตารางนะครับ ที่ลุงไม่ได้ดึงออกมานะครับ ก็มาหนึ่งคู่เนาะ เข้าหนึ่งคู่ก็คือ นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษเนาะ ก็คือ 51 นะครับ คือตัวเลขที่ไม่ได้ดึงออกมา ที่ลุงดึงออกมาก็คือ 50 52 เนาะ ก็ข้าม 51 ไปนะครับ ก็ดันมานอยพิเศษซะด้วยเนาะ ก็ถือว่าพลาดไปนะครับ แต่ท่านที่พิจารณาหรือว่าจับชุดเพิ่มเติมนะครับ ก็อาจจะโชคดีกันไปนะครับ ก็ยังถือว่าสูตรที่ลุงตั่นใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่หลุดนะครับ ยังใช้ได้ตลอดไปเนาะ งวดนี้ก็เหมือนกันนะครับ ลุงก็ใช้สูตรเดิมนะครับ ก็ลุ้นกันเนาะ ส่วนลักษณะของสูตรนะครับ หรือว่าตัวเลขผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ ก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการ <coughs> วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะเอาตัวเลขนะครับมาลงในตารางนะครับ ผลลัพธ์ช่องที่ 1 นะครับ ได้ 7เนาะ ช่องที่ 1ได้ 7ช่องที่ 2นะครับได้ 3ช่องที่ 3ผลลัพธ์ได้ 3ช่องที่ 4เนาะผลลัพธ์ก็ได้ 2นะครับ ต่อไปก็จะ นำผลลัพธ์นะครับไปบวกลบ1นะครับเพื่อที่จะ ลงในช่องซ้ายขวานะครับ มาดูช่องแรกกันนะครับช่องแรกได้7แล้วเนาะ <coughs> ต่อไปก็จะเป็น8นะครับเป็น8ตัวนี้ก็จะเป็น6เนาะ ตัวนี้เป็น3เนาะเป็น3ก็จะเป็น4ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น2นะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็น4แล้วก็เป็น2นะครับ ตัวนี้เป็น2แล้วเนาะ เป็น2แล้วก็เป็น3นะตัวนี้ก็เป็น1นะครับ ก็ได้มา ครบเนาะทั้ง12ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นนะครับ เลขเด่นเลขรองนะครับโดยลุงตั่นก็จะพิจารณาจาก ตัวเลขที่อยู่ใน ตารางนะครับอยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดนี้นะครับลุงตั่นให้เด่นอยู่ที่ เด่น2เนาะ เด่น2รอง4นะครับ พี่น้อง FC ชอบ2รูด2ชอบ4รูด4นะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุด2ตัวนะครับชุด2ตัวก็ จะเริ่มจาก ตำแหน่งที่ น้อยขึ้นไปเนาะเริ่มต้นที่ 14 21 24 31 32เนาะ แถวต่อมานะครับ ก็จะมี 47 62 64 73แล้วก็83นะ ก็ได้มา ครบนะครับทั้ง10ชุด10คู่นะครับต่อไปก็จะมา พิจารณานะครับ ตำแหน่ง ที่มาบ่อยที่สุดในตารางนะครับโดยจะเทียบจาก กลุ่มตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับโดยเทียบจาก สถิตินะครับ หลายๆงวดที่ผ่านมาเนาะ คู่แรกนะครับลุงตันมองนะครับ แถวข้างล่างเนาะ ลุงตันให้คู่นี้นะครับคู่นี้กับคู่นี้เนาะ ก็คือ14นะครับ14นี้นะครับ ต่อมานะ ฝั่งนี้นะครับ แถวที่3กับแถวที่4เนาะ ก็คือ21นะครับ ต่อมา ก็แถว ถัดมานะครับ32ตัวนี้ด้วยเนาะ ตัวนี้ก็32แล้วก็ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ด้วยเยอะมาหากัน รู้สึกว่าจะมีหลายช่องอยู่นะครับสำหรับเลขตัวนี้นะ ก็คือ32เนาะ32นะครับ ต่อมา มาดูแถวข้างบนบ้างนะ แถวข้างบนเนี่ยลุงให้ แถวแรกเลยนะครับ1 2แถวซ้ายมือเลยนะครับก็คือ62เนาะ62ต่อมา ก็ แถวที่1นะฝั่งขวามือคือ8นะ8ก็เยื้องมานี่เนาะ เยื้องมาหา3นะครับก็คือ83นะครับ ก็ได้มาครบเนาะ ทั้งหมด10คู่นะครับก็วงให้5คู่นะครับ ตัวที่วงให้นะครับก็คือตัวที่ อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดในตลาดนะครับแต่ตัวเลขทั้ง 10คู่เนี่ยนะครับมีสิทธิ์มาได้ทั้งนั้นนะครับ ที่วงให้ก็เน้นตัวเลขที่มาบ่อย เท่านั้นเนาะ เป็นน้อง FC ก็มองตัวเลขในตารางนะครับ มองตัวเลขที่ลุงวางนะครับ แล้วพิจารณานะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ ก็จับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ หลังจากที่ได้รับชมสูตรกันไปแล้วเนาะ ก็รอบนี้เนาะ มีผลลัพธ์ที่เหมือนกันนะครับ อยู่สองคู่เนาะ อยู่สองแถวนะครับ ก็คือแถวที่ 3 ที่ 4 นะครับ อยู่แถวกลางนะครับ งวดก่อนนู้นนะครับ อยู่แถวข้างบนนะครับ ก็มันจะมีตัวเลขในลักษณะนี้ให้เห็นบ่อยๆ นะครับ บางครั้งก็ชอบมาเบิ้ลนะครับ งวดที่ผ่านมาก็เบิ้ลอยู่นะครับ แต่เป็นตัวอื่นนะครับ ก็ถือว่าน่าจับตามองอยู่เหมือนกันนะครับ กรณีมาแบบนี้เนาะ ก็ลุ้นกันนะครับว่าจะเข้าอีกงวดหรือไม่เนาะ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง FC นะครับ ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ